มีหลายๆคนถามนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเรากินผลิตภัณฑ์เป็น plant based protein หรือโปรตีนจากพืชเนี่ยจะได้กรดอะมิโนหรือได้โปรตีนครบถ้วนเหมือนกับที่เรากินผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์หรือนมหรือเปล่านะคะต้องบอกว่านะคะถ้าเรากินธัญพืชที่หลากหลายค่ะนะคะผลิตภัณฑ์จากพืชที่หลากหลายเนี่ยเราจะได้กรดอะมิโนครบทุกชนิดแน่นอนโดยเฉพาะกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งเก้าชนิดค่ะนะคะอย่างนั้นมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยถั่วที่มีค่อนข้างครบเลยนะคะก็คือถั่วพีหรือถั่วลันเตานะคะอันนี้มีกรดอะมิโนนะคะที่จำเป็นครบทั้งเก้าชนิดเลยค่ะแล้วก็ถั่วเหลืองก็มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้งเก้าชนิดเช่นกันนะคะแล้วถั่วพีและถั่วเหลืองค่ะนะก็จะมีค่ากรดอะมิโนกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่า B C A A หรือ Branch Chain Amino Acid เนี่ยทั้งสามตัวครบถ้วนเลยและอยู่ในปริมาณที่สูงด้วยนะคะ Branch Chain Amino Acid หรือ บี ซี เอ เอ คืออะไรนะคะเป็นกลุ่มของกรดอะมิโนที่ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะนะตัวนี้เน้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะแล้วคนที่เป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วกันนะคะอยากที่จะมีกล้ามเนื้ออยากที่มีหุ่นที่ firm กระชับหรือมีมีกล้ามเล็กๆเนี่ยนะตรงนี้เขาก็จะเน้นหา บี ซี เอ เอ หรือกลุ่มกรด amino acid เนี้ยมารับประทานเสริมค่ะในถั่วเหลืองและถั่วพีและธัญพืชต่างๆนะคะก็มี บี ซี เอ เอ เช่นกันค่ะโดยเฉพาะสารสกัดโปรตีนที่ isolate จากพืชเนี่ยก็จะมีปริมาณโปรตีนที่เข้มข้นนะคะมีตัวไหนบ้างอันดับแรกเลยนะคะใน Branch Chain Amino Acid หรือ บี ซี เอ เอ เนี่ยตัวแรกคือไอโซลิวซีนค่ะนะคะตัวลิวซีนแล้วก็ตัววาลีนสามตัวนี้นะคะมีทั้งในถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วพีด้วยกันแล้วก็มีใน mx protein เสริมเข้าไปเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะทั้งครบทั้งสามตัวดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเอ๊ะเราจะได้รับกรด amino acid ครบหรือเปล่าครบถ้วนแน่นอนนะคะนอกจาก บี ซี เอ เอ หรือ Branch Chain Amino Acid แล้วเนี่ยกรดอะมิโนจำเป็นอีกหกตัวก็มีครบเช่นกันนะคะอย่างเช่นอะไรบ้าง เมทไทโอนีนค่ะเมทไทโอนีนในถั่วเหลืองกับถั่วพีอาจจะมีน้อยมีนะคะแต่มีน้อยนิดนึงแต่ว่าเนื่องจาก mx protein ของเรามีสารสกัดจากข้าวและงาดำค่ะซึ่งข้าวและงาดำมีเมทไทโอนีนสูงนะคะก็จะช่วยเสริมกันไปแล้วก็จะทำให้เราได้รับกรดอะมิโนครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะซึ่งเมทไทโอนีนนี้ก็จะช่วยเราเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอนะคะแล้วก็จะทำให้เรียกว่ากระดูกและฟันเราก็แข็งแรงด้วยนะคะและที่สำคัญเลยนะคะก็จะมีฟีนิลอะลานีนค่ะนะคะช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นนะคะทริปโตแฟนนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทค่ะฮิสติดีนนะคะทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้นด้วยนะคะตรงนี้ก็จะได้กรดอะมิโนเรียกว่าครบถ้วนทุกตัวแน่นอนนะคะถ้าเรารับประทานโปรตีนจากพืชที่หลากหลายค่ะ